อะไรอะปืนอะไรอะใช้ปืนอะไรอะกำหนดเป็นปืนอะไรอะไม่เอา snipe นะ
มันสุ่มมาไม่ใช่เหรอ
ตุ๊ดตุ๊ด snipe ตุ๊ดจริงเหรอ
เขา อะไรนะ
มันไม่สุ่มเหรอ
ปืนพกก่อนไหมปืนพก
snipe เออปืนพกนี่
อ่าปืนพกอะไรก็ได้
พี่กรณ์ พี่กรณ์มาเร็ว
เป็นลูกโม่ว่ะมาต้องเจอลูกโม่ผมแล้วแหละ
ไหนอะ เอาปืนเดียวกันได้หมดเลยได้ปะล่ะเอาปะล่ะ
มาลูกโม่
เอา เอาลูกโม่เหรอ
ลูกโม่ไหนจัดเหรอจัด .44 นี่เหรอ
มีกระบอกเดียว
โอเคจัดนะจัด.44นะ
คือห้ามเลือกปืนใหญ่ใช่ไหมปืนใหญ่เป็นเรื่องนะ
ใช่
จัดจัด
จัดจัดจัด
จัดแม่เฮ้ยมายังอะ
นี่มันศึกคาวบอยนี่หว่าเข้ามาแล้ว
มา เข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
จริงเหรอแล้วนี่แล้วปืนอยู่ไหนอะไม่กดปืนไม่ได้อ๋อปืนอยู่นี่
เอ้า
โอเค วิ่งใส่เลยปะล่ะเดี๋ยวก่อนนัดเจอกันปะล่ะนัด
ริมน้ำเอาผมรอริมน้ำเดี๋ยวมา
ริมน้ำอยู่ไหนวะริมน้ำ
นะบอก
หรือว่าโผล่มาดักยิงอะ <laughs>
น่าเกลียดเกิน
น่าเกลียดเกิน
รอ
เอาดิเอาดิ เอาดิ
เฮ้ย
เฮ้ยเอาแล้วโดนละหนึ่ง ไอ้นี่ไอ้ลูกโม่นี่ไม่เคยใช้อ่ะมันยิงแล้วมันต้องขึ้นไกลป่ะ
ไม่ต้อง
ไอตัวจัด44ผมไม่ค่อยใช้ผมใช้จัดไอนี่มากกว่า357มากกว่า
จัดสมินิตนะตอนนี้จัดสมินิตกำลังไป ใครดักใครดัก
ดักดัก
โอ้
อุ้ยโอ้โหหัวแตก
หัวแตกไปแล้วหนึ่ง
อุ้ยพี่กรณ์
หัวแตก
หัวแตก
เปิดแตกเลย
เฮ้ยใครไม่เปิดวะ
เอ้ยได้ยินเสียงใส่ลูกกระสุนด้วยเหรอ
เล่น
อุ้ยยังไกล
ใครปูระเบิดไหนบอก
ไม่มีหูปาดไปแล้ว
หูเสียงถามบ้านแปดบ้านจ้า
ผมเด็ กวัดผมรอที่โบสถ์เด็กวัด
วัดวัดไหน
แมปแม่งใหญ่จริง
อู้
อุ้ยหัวแตก
วัดรอ เด็กวัดรอที่โบสถ์
แม่นเหลือเกิน
คนละศพป่ะน่ะ เอ้ย <laughs> เดี๋ยววะ
อุ้ย
ระยะนี้
แม่งขายตัวได้ด้วยอ่ะ
วะ
เออทำไมบางทีตัวมันชอบวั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 บอย่างนั้นนะไม่รู้
ไลฟ์ออฟไซด์ไง
มันตัวละครไม่ปาล์ม
โอ้โห
ใครยิงหลังใครยิงหลัง
หลังแตก ผลรถนกขึ้นช้าว่ะไม่เหมือนจุดสี่เอ.35
ใช่
เอ๊ะเสียงมันไม่ใช่นะ
กระสุนหมดวิ่ง เฮ้ยอย่าฟัน ว้ากระสุนแล้วโดน
ไอ้ซันแน่เลยไอ้ซันแน่เลยใช้เมเลอะ เมมบอกเมมบอก
กระสุนหมดอีกแล้ว
เมมบอกเมม เมมบอกเมมบอก มีคนเมมมีเด็กเมม
เฮ้ยติดราวเหล็กติดราวเหล็ก ติดรั้วเหล็กไม่ใช่อะไรวะ สุดเรื่องขึ้นติดรั้วเหล็ก
หมดแม็ก
ไม่ถนัดเลยปกติใช้3.5
แค่ใส่กระสุนให้ แป๊กแป๊กแถวนี้ ยังไม่เจอ shooter เลยอยู่ไหนวะ
ผมก็หาพวกคุณอยู่เนี่ย แบบมันใหญ่ไปอ่ะ
โอ้ผมรอเด็กบวชอะมาบวชมา
ไม่ใหญ่นะพี่ปาล์ม พวกผมเจอกันสามคนเนี่ยตลอดเลย
เดี๋ยวโอ้ยขี้อะไรวะ
นั่นไงเจอแล้ว
ไหนเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วโอเครู้ตัวแล้ว
เจอแล้วเจอแล้วไง
เดี๋ยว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 
เจอตัวแล้ว
มานี่เร็วมานี่เร็วมาเร็วมานี่โอ้ย
เฮ้ยแล้วใครวะเนี่ย
โอ้ย ใครวะกอนเหรอกอนเมมเหรอ
ไหนวะ
กอนเมมเหรอ
อู้
ใครหัวแตกวะ
ผมเนี่ยแหละ
สันเฮ้ย หายไปไหนวะ เจอไปเจอวิ่งไล่แล้ว
เร็ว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 
หายเฮ้ยหายไปไหนวะ
มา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 
อะไรวะเนี่ย หมา
ใครก็ได้ยิงยิงกันผมที ไอ้ใครยิงกูวะ
หัวแตกไปเลย
ไอ้ก่อนยิง
อู้
เพื่อหัวแตก
แม่นกันเหลือเกิน
ก่อนเมมก่อนเมมอยู่เอาดิก่อนเมมอยู่อ่ะ อุ้ย
ระยะไกลอะยิงใครไม่ได้เลย
ก่อนอยู่ไหนวะ
ไม่ได้เม้ม
เมมเมมเมมเหรอ
เสียงดังไม่ได้
โอเค ขอฟันหน่อยดิขอฟันหน่อย
วัดริมโบสถ์ ตรงนี้ ไม่โดนเลย
มีอีกคน หาไม่เจอด้วยเนี่ย
ผมใส่กระสุนโคตรช้าเลยอ่ะ
อ้าวแย่แล้ว
สุดหมด
จม
ลอยจมน้ำ
มีเต็มเลย
โอ้ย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 
หมอบไม่ได้ด้วย
เอ้ยจะเอ๋ จะเอ๋ อย่าเข้ามา
ไอ้บอมมาแล้ว ไม่ได้สุกแล้ว
ขนาดไหนเนี่ย
ไปไหนแล้ววะ ยิงกูวะไอ้เวร
ไม่ตายวะยิงไปตั้งหลายนัดไม่ตายนาทีเนี่ยทำอะไรอยู่ ตายตายวะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ หลบแบบดิจิตอล
ไม่ตายอีก เหลือเท่าไหร่อ่ะ
25 25หลบแบบดิจิตอลดิจิตอล
ถึกจังวะ มาโอเคได้อ่ะ โอเคได้
โอ้กูตายกูตาย ไอ้สัตว์
โอ้ลัดโดนลัดก่อน
ไอ้ซันมาเชน
โอ้กระสุนหมดโอ้โห
ไอ้ซันมาเชน เปลี่ยนปืนไหมเปลี่ยนปืนป่ะ
ติเสือดีเกินไหม
50หรือว่าอ๋อมี50
เอากระสุนหมด
เป็น Desert Eagle นะเดี๋ยวพี่รอ
เย้
เดี๋ยวรอให้เขาเปลี่ยนเป็น Desert Eagle
ไม่ตาย
เปลี่ยนเป็นเกิดใหม่กันหมดยัง Desert Eagle กันยัง
ยัง
โอ้โหเสียง
กระสุนหมด
กูไม่ได้ยิงใครเลยมัวแต่เล่นไปเล่นวิ่งไปวิ่งมาเลย
เออเสียงมันแน่นจังวะ
มือ
ซานากิซานากิ
อุ๊ยหมด
ใครหัวแตกครับ
ก่อน
ไอซันเม้มหมอไอซันเม้มหมอ
50 เหรอ
ตายเพราะพี่
Desert Eagle
50 มม.
Desert Eagle 50 50ใช่ไหมครับ มันไม่มี35เนาะ
ใช่ใช่
เราลืมไปได้ไงนี่
เชอะ เชอะ หมด หมด หมด
โอ้โหเสียงคือลั่นมากอ่ะ
อุ้ยโอ้โห
เอ้ายิงคนหน้าคนหลังตาย
ใช่
แล้วทำไมมันไม่โดนทั้งนัดเลยวะ
หลบแบบ หลบแบบดิจิตอล โอ้เสียงมันโคตรดังเลยอะ
<laughs> ไม่ถ่ายสักทีวะ โอ้โหไม่เดินทางไหนพี่กวน
โอ้พี่กรณ์
โอ้ยหัวแตก
พี่กรณ์นัดเดียวหัวแตกเลยผม
โอ้แต่
เลือดกระฉูดตั้งหลายนัดไม่ตาย
พี่กรณ์สงสัยเกิดมา
มันโดนเกาะหรือโดนแขนวะ
พี่กรณ์เกิดมาเพื่อ
ใช่ส่วนใหญ่โดนแต่แขน
แต่ยิงโดนหัวแตกนะพี่
แอบใครเข้าข้างหลังอ่ะ ยิงยากเหมือนกันนะพูดถึง
You have 30 seconds left.
30 วิสุดท้าย
นี่กูรางวัลอยู่เลย
ใส่สโคปไม่ได้หรอ
ไอ้นี่มันต้องใช้อะไรเริ่มอีเวนต์ป่ะ
You have 15 seconds left.
ใช้เต็มพอยเดียว
10,
<laughs>
9, 8, 7, 6,
แต่นี่แหละ
5, 4, 3,
โอ้โห2-1
1. Game over.
อู้หู ก็จะเจอแต่ละทีเฮ้ยโหย
ไม่ค่อยได้ฆ่านะ
ไอ้รัดมินเนี่ยนตัวดีว่ะไอ้รัดมินเนี่ยนนี่ตัวดีเลยนะ
ว่าไม่ค่อยได้ฆ่านะ
มาต่อ
ไหนไหม
ไม่รู้สึก